Bounce. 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 I got a bottle of Patron and some lights.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story ตามรายงานของ Diario จากสปอร์ตสื่อชื่อดังของสเปนนะครับ รายงานว่าแฟรงกี้เดยองบอกเพื่อนร่วมทีมแล้วว่าอยากย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดง แฟรงกี้เดยองได้บอกกับเพื่อนร่วมทีมแล้วว่าเขาจะย้ายไปร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้เล่นโกรธมากกับการกระทำของบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาและเห็นว่าพวกเขากำลังกดดันให้เดยองย้ายออกไป และเดยองก็จะไม่ยอมง่ายๆนะครับสำหรับประเด็นเรื่องทางการเงินที่ติดค้างกันอยู่สปอร์ตรายงานอีกว่าเดยองไม่เคยปฏิเสธที่จะย้ายไปร่วมทัพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่มันแมนอยู่บ่คือจังบอยมาจะเถื่อเนาะโอ้ยแฟรงกี้เดยองไม่เคยปฏิเสธที่จะย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากสุดท้ายแล้วต้องออกจากบาร์เซโลนานั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงรอแฟรงกี้เดยองอยู่จนถึงณตอนนี้ และในส่วนของเชลซีนะครับก็ไม่เอาเดยองแล้วเพราะสู้ข้อเสนอของปีศาจแดงไม่ไหวโทมัสทูเคิลไม่ต้องการรอแฟรงกี้เดยองหลังนักเตะไม่มีความชัดเจนเรื่องที่จะย้ายออกจากบาร์เซโลนาตอนนี้เชลซีก็เหมือนจะออกจากการเจรจาแล้วด้วย โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้นั้นค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าตอนนี้ข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบนโต๊ะเจรจานั้นดีกว่าของเชลซีให้มันรู้ซะบ้างนะครับใครทีมป๋าปีศาจแดงเร่งเครื่องเต็มที่ทุ่มหมดหน้าตักเพื่อจะซื้อเดยองให้ได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเทหมดหน้าตักครั้งสุดท้ายในดีลของแฟรงกี้เดยองในสัปดาห์หน้านะครับและยูไนเต็ดยินดีที่จะยื่นข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับบาร์เซโลนาและเดยองไปพิจารณายูไนเต็ดมีการติดต่อกับทีมเอเย่นของเดยองตลอดนะครับและความหวังก็ยังมีเพราะตลาดนักเตะยังไม่ได้ปิดลงนะครับโดยเอริกเทนฮากจะพูดคุยตัวต่อตัวกับศิษย์เอกของเขาเองนะครับในสัปดาห์หน้าจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของเงินนะครับแต่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนของการทำทีมว่าจะใช้เดยองในสนามอย่างไรเทนฮากและยูไนเต็ดต้องการแสดงให้เดยองเห็นว่ายูไนเต็ดเห็นเขาเป็นส่วนสำคัญในการสร้างทีมใหม่จริงๆแม้ว่าพวกเขาไม่ได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ก็ตามโอ้ยหนอจะแม่นยากมาเนาะบักยอง